วัดโคกสุภารามจัดใหญ่รวมพลพระนักเทศน์ชื่อดังแห่งเมืองโคราช เทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก โดยเทศน์แหล่ประยุกต์ทรงเครื่อง พร้อมทีมงานทศพลหิมพานต์และน้องผักบุ้งประจำปี 2568 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 17 มกราคม 2569 ที่วัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พระครูสุภาจารนิวิทย์ เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม จัดเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ เทศน์แหล่ประยุกต์ โดยรวมพลพระนักเทศน์ชื่อดังแห่งเมืองโคราช ประจำปี 2569 นะคะ พุทธศาสนิกชนต่างแห่เดินเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งในช่วงแรกจัดให้มีเทศน์คาถาพัน โดยมีพระปลัดกิติทัศน์ สันตจิตโต และพระฐานันดร ฐานุตโมค่ะ จากนั้นเวลา 9 นาฬิกา พระครูสุภาจารนิวิทย์ เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม เมตตาขึ้นธรรมาสน์เทศน์เวสสันดรชาดกกัณฑ์ที่ 1 ต่อมาพระครูปีชาวชิรธรรมด็อกเตอร์ ขึ้นธรรมาสน์เทศน์อานิสงส์ จากนั้นพระอาจารย์หนู ทิตวโส และพระอาจารย์พิรชัดพรหมสโร ขึ้นธรรมาสน์สองรูป เทศน์เวสสันดรชาดกกัณฑ์ที่ 2 ถึงกัณฑ์ที่ 5 อย่างสนุกสนานไพเราะจับใจญาติโยมที่เดินทางเข้ารับฟังจำนวนมากค่ะ ต่อมาช่วงเวลา 12 นาฬิกา ทศพลหิมพานต์ร้องเพลงยอดนิยม เดินบาตรนำรายได้ร่วมบุญวัดโคกสุภาราม จากนั้นพระนักเทศน์ชื่อดังแห่งเมืองโคราช เดินทางขึ้นธรรมาสน์สองรูปนะคะ โดยมีพระอาจารย์ต้นรักจากวัดวังหินอำเภอพิมาย พระอาจารย์สุนทร สุนทโล จากวัดเลียบอำเภอเมือง ขึ้นเทศน์เวสสันดรชาดกกัณฑ์ที่ 6 ถึงกัณฑ์ที่ 13 พร้อมทีมงานทศพลหิมพานต์ โดยมีน้องผักบุ้ง โดยเทศน์แหล่ประยุกต์ทรงเครื่องสร้างความสนุกสนาน สร้างความรู้ สร้างความเข้าใจในเรื่องพระเวสสันดรให้กับญาติโยมที่เข้ารับฟัง ทั้งอิ่มบุญอิ่มความรู้ และอิ่มท้องโรงทานจากผู้ใจบุญจำนวนมากกันอีกด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ